ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าว
ใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครอง รายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ซึ่งตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีข่าวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวในคดีที่บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี ที เอส ซี ยื่นฟ้องคณะกรรมการคัดเลือกโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงบางขุนนนท์มีนบุรี สุวินทวงศ์ และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.กรณีออกประกาศเชิญชวนการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มรอบใหม่ ที่มีลักษณะเป็นการกีดกันการแข่งขันอย่างเป็นธรรม โดยเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติและหลักเกณฑ์การคัดเลือกให้แตกต่างจากหลักเกณฑ์ตามประกาศเชิญชวนฉบับเดิม จึงได้ยื่นฟ้องศาลปกครองกลาง เพื่อขอให้เพิกถอนประกาศเชิญชวนดังกล่าว และขอให้ศาลกำหนดมาตรการคุ้มครองชั่วคราวโดยห้ามการดำเนินการใดๆ เกี่ยวกับการคัดเลือกเอกชนครั้งใหม่ค่ะ ซึ่งศาลปกครองกลางได้มีคำสั่งเกี่ยวกับวิธีการชั่วคราวก่อนการพิพากษา โดยมีคำสั่งยกคำร้องขอทุเลาการบังคับตามที่ บี ที เอส ซี ร้องขอค่ะ ซึ่งหากคดีนี้มีความคืบหน้าอย่างไร เราจะหยิบมาเล่าให้ฟังกันต่อไปนะคะ
มาต่อกันที่ศาลปกครองกลาง มีคำสั่งไม่รับคำขอไต่สวนฉุกเฉิน ในคดีที่กลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อย ยื่นฟ้องสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คณะกรรมการบริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กรณีร่วมกันจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล ผ่านระบบออนไลน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และออกมาตรการขยายการค้าสลากกว่า สองพัน จุดทั่วประเทศในสถานีบริการน้ำมันสองแห่งคือ ปตท.และบางจาก อันเป็นการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม ทำให้ผู้ค้าสลากรายย่อย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้สูงอายุได้รับความเดือดร้อนเสียหายค่ะ โดยศาลจะพิจารณาคำฟ้องและคำขอคุ้มครองชั่วคราวของกลุ่มผู้ค้าสลากที่ขอให้ศาลมีคำสั่งระงับการดำเนินการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลดังกล่าวตามกระบวนการพิจารณาคดีในขั้นตอนปกติต่อไปค่ะ
ปิดท้ายสัปดาห์นี้กับข่าวสำนักงานศาลปกครองได้รับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐหรือ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหก สิบห้า เก้าสิบสองจุดสามเจ็ด คะแนน อยู่ในระดับ เอ โดยเป็นหน่วยงานที่มีคะแนนสูงสุดอันดับหนึ่งประเภทหน่วยงานของศาลค่ะ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้การดำเนินงานประสบผลสำเร็จและผ่านเกณฑ์การประเมิน ไอ ที เอ เนื่องจากผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองทุกระดับชั้นให้ความสำคัญกับการดำเนินงานด้านคุณธรรมและความโปร่งใส มีการประกาศเจตจำนงสุจริตในการบริหารราชการและมาตรการส่งเสริมคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานศาลปกครอง มีการจัดทำแผนป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยทุกหน่วยงานภายในองค์กรได้ร่วมกันขับเคลื่อนให้การดำเนินงานตามแผนดังกล่าวแล้วเสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยที่การดำเนินงานต่างๆดังกล่าวไม่ได้ใช้งบประมาณแต่อย่างใดเพื่อปลูกฝังค่านิยมของบุคลากรให้ถือปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและปลูกฝังให้เป็นส่วนสำคัญในการปฏิบัติงานตามภารกิจประจำวันของบุคลากรสำนักงานศาลปกครองค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ